นนู้เียวแล้วน้หีกันรถก็พีหละมือนี่บบาอย่งืมือบวงใหนูวงใจหนูวงใจหนูวงดวคันเขาตายมึงตายน้ำเขาเปล่าตาย โอเคเดี๋ยวจะได้ให้ไปขายปลาหมึกน่อกันเอาผู้อื่นซะละเอาผู้อื่นซะเอาผู้อี่นก็ได้หรอกมันเอาพี่บอยก่อนอุ่นขายเหนือน้าพี่บอยก่อนอุ่นขายเหนือน้าพี่บอยก่อนอุ่นขายเหนือน้าเออสุ้กันใส่ดีดีดอกไม่เป็นมากเขาบ้ากูหรอกวา้วายวายนี่มันก็บูลลี่ผู้นั้นบูลลี่ผู้ดี่เดียวดิ ไม่ล้าแล้วตีนห้ำมากระลุดออกไมลแล้ตีนห้มากระลุดออกไ่บอกคัทเแท้แล้เป็นยังก่อไม่ลแล้วเขื่อนไปเขื่อนมาแล้วอวยพุงวัากถามมากระลุดนกอพพัชราภรณ์มึงก็หูแล้วมึงก็หูมึงเคยร้องอะตีไม่บอกล่ะอย่าให้รู้นะอาจารย์เดียว อย่าให้รู้นะว่าไปซื้อปลาหมึกอ,อยู่เขียงเนื้อนะ